สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโมอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้ มันมีอะไรพิเศษแน่นอนนะคะ ดูแบบว่าวิดีโอนี้พิเศษยังไงก็คือนะคะ ก่อนปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ พวกเราสาวๆแก๊งเด็กนอกนะคะ ก็ มีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยเรามาร่วมทำกิจกรรมอะไรกันดีกว่านะคะ ก็เลย คิดว่างั้นเราเล่นเป็นกิจกรรม buddy ดีกว่า โดยมีต้นคิดมาจากน้องยิ้มนะคะ น้องยิ้มที่อยู่ออสเตรเลียนั่นเองนะคะ เย้ ก็มีการจับฉลากกันเกิดขึ้นนะคะว่าใครได้ buddy เป็นใครอะไรยังไงบ้างนะคะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ มีใครร่วมเล่นบ้าง นั่นก็คืออันดับแรกก็คือน้องยิ้มเย่อันแน่นอนนะคะ เพราะนางเป็นต้นคิดนะคะ อันดับที่2ก็คือคุณทีเค คุณโช น้องตั๊ก น้องโบ คุณจ๋า คุณแหม่ม น้องอ้อม แล้วก็คุณแอนนะคะ ทั้งสาวๆเด็กแก๊งเด็กนอกทั้ง10คนนี้ ก็ได้ร่วมเล่นกิจกรรมกันนะคะ ก็แบบว่านะ เอาเป็นว่าเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะคะ ขอเล่าเรื่องที่มาที่ไปกันนิดนึงนะ คือแบบว่า <laughs> อยากจะเว่นเวอร์ เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานขอเมานิดนึงนะ ก็คือแพ็กเกจ อันนี้นะคะว่า โมได้มานะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอใบ้กันนิดนึงนะว่า โมได้ฝากซื้อของนะคะกับ buddy ของอีฉันเองนะ โดยที่โมก็ไม่ทราบว่า เขาเป็น buddy เรา แต่ว่าเราได้คุยกันตลอดเนาะว่าเฮ้ยเราอยากได้ palette นั้นอยากได้ palette นี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ฝากนางซื้อไง คราวนี้โดยที่เราก็ไม่รู้ ปรากฏว่านางก็ส่งของมาแล้วก็เฮ้ยดีใจจังเลยเราจะได้ของที่เราฝากซื้อแล้วนะคะ ปรากฏว่าเฮ้ยเราก็เห็นแพ็กเกจพอตั้งแต่เข้ามาที่ เขามาส่งปุ๊บแล้วก็อ่ะ นี่ฝากซื้อของอยู่ต้องแบบว่าห่อดีขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยอันนี้ คือแกะแล้วนะคะ แล้วก็แบบ ดีนะคือแบบมีความใส่ใจในการส่งของฝากมากนะคะ แล้วก็พอเปิดขึ้นมาฟรึบดึงของออกมาแล้ว แล้วก็แบบอ้าวเห็นข้อความ นางเป็น buddy ของฉันเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ารู้อย่างนี้นะเราก็จะไม่ได้เปิดกล่องอันนี้ก่อนนะคะ แต่ด้านในนะ ด้านในกล่องตะด้าเราไม่ได้แกะนะคะ ก็ buddy ไม่ต้อง ลองทายกันสิคะว่า buddy โมคือใครนะคะ เอาเป็นว่าคิดไว้ในใจเดี๋ยวเปิดเสร็จหมดนะ จะมาเล่าให้ฟังโมคิดว่าทุกคนคงจะเดาได้แล้วล่ะว่า buddy โมคือใครนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 นะคะ แล้วก็ 4 นะ 4 แล้วอ่ะมีอะไรอีก 5 นะคะ ที่ห่อกล่องของขวัญ ห่อกระดาษห่อของขวัญนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของที่ตัวโมเองฝากซื้อนั่นเองนะคะ ก็หมดแล้วนะอ่ะมาเปิดทีละอันทีละอันเรามี เรามีผู้ช่วยนะคะ น่ารักไหมล่ะคือแบบว่าเฮ้ยเราขอภูมิใจนำเหนอมาก อันนี้คือแบบว่ามันเป็น กรรไกรที่เป็นรูปหัวใจน่ารักมากเลยอ่ะ คืออยากโชว์ <laughs> โอเค นางก็ไม่ได้เขียน number เอาไว้นะคะว่าอะไร number ไหน แต่ทั้งหมดมี 5 เอาเป็นว่าโมจะเปิดตั้งแต่กล่องที่เล็กที่สุดละกันนะคะ เรียงขึ้นไปนะ มันจะได้ตื่นเต้นไง คือแบบว่าเปิดของใหญ่ก่อนเดี๋ยวของเล็กมันจะแบบว่าไม่ตื่นเต้นนะ อ่ะ homemade and handmade for your makeup brush นะคะ โอเค let's see what's inside นะคะ ขอแกะแบบว่า ไม่ปราณีปราศัยนะจ๊ะบัดดี้ขออภัยมาณที่นี้เพราะว่า ไม่อย่างนั้นคงจะเป็นวิดีโอที่ยาว โอเค love this นะ ก็เป็นสบู่ น่าจะเป็นสบู่นะคะ ที่ใช้ล้างแปรงนั่นเองนะ ก็เอาเป็นว่ายังไม่แกะนะคะ แล้วเดี๋ยวใช้อะไรยังไงก็จะ มาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะ ชิ้นที่ 2 ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เป็นเอามาให้ทดลองเล่นนะจ๊ะ Let's see what's inside นะตะดังตะดังตะดัง วันนี้เราใช้ไฟใหม่ด้วยล่ะ ระหว่างที่แกะก็เมาไปด้วยนะคะ ได้ไฟใหม่เป็น soft box นะคะ เป็นยังไงบ้างเลยโมรู้สึกว่าเฮ้ย soft box รู้สึกว่าแสงไฟที่ได้มันดูนวลนัวกว่าเจ้าตัว ring light ที่โม ใช้มาแรกๆนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าโมทำ tutorial นะโมใช้ ring light มันจะเห็นชัดเจนกว่าเนาะแต่ว่าถ้าเป็นอะไรแบบมานั่งพูดคุยแชทอะไรอย่างเงี้ยโมว่าแสงเจ้าตัวนี้มันโอเคกว่าไหมนะคะ ยังไงลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง โอเค นางก็ส่งอันนี้มาให้เล่นนะคะ มีกระดุกกระดิกนะ Make Up Forever อันนี้เป็นHD High Definition Powder นะคะ คือบอกกระปุกกุ๊กกิ๊กงุ้งงิ้งมากนะ น่ารักนะคะ ต่อไปก็เป็น Pop Perfume ของ Stella McCartney นะ Stella Stelle อะไรสักอย่างนึง เป็นน้ำหอมขวดเล็กๆ น่ารักกุ้งกิ้งนะคะ คือแบบว่าเฮ้ยแบบเปิดไงอะ เฮ้ยหอมอะ หอมกิ๊บเก๋คือหอมเหมือนสาว ที่มีความมั่นใจในตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค ผ่านไป เป็นอันต่อไปก็เป็น Cover FX นะคะ น่าจะเป็น Primer Mattifying Primer with Anti Acne Treatment นะคะ เจ้าตัวนี้นั่นเองอะแกะเลยแล้วกัน <laughs> ประดาเป็นตัวนี้นะคะ อันต่อไปอันนี้คือเวิร์นเวอร์กะนางบอกว่า เฮ้ย เราอยากลองมากเลยเป็น Dip Brow Pomade นะคะ โมจะเป็นคนที่ชอบเวิร์นเวอร์อะไรเกี่ยวกับคิ้วคิ้วนะคะ ชอบคิ้ว ซึ่งช่วงนี้ก็จะชอบเขียนคิ้วแบบโก่งๆ เริ่มเปลี่ยนมาแล้วแต่อารมณ์นะคะ นี่เป็นสาเหตุที่เราไม่ชอบสักคิ้ว เพราะว่าโมชอบเปลี่ยนทรงคิ้วตัวเองเดี๋ยวเปลี่ยนไปอย่างนั้นเปลี่ยนไปอย่างนี้แล้วแต่อารมณ์นะคะ แต่ช่วงนี้ก็จะแบบว่าเป็นคิ้วที่แบบ กงๆแบบนี้นะ โอเค Dip Brow Pomade ได้มา 4 สีก็คือ Medium Brown Chocolate Dark Brown แล้วก็ Auburn นะคะ มาเป็นแบบนี้มีแปรงเล็กๆมาให้ด้วยนั่นเอง แพ็กเกจถัดไปก็เป็นโม่ส่งไปให้ครั้งหนึ่งแล้วหวังว่าจะชอบนะเธอรอฟังรีวิวค่ะ ก็นางก็เคยส่งมาให้ครั้งหนึ่งแต่ดันหายนะคะ ก็รู้แล้วล่ะว่าข้างในคืออะไรนะ เพราะโมรู้แน่คือแบบว่าตอนแรกทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยใช่คนนี้หรือเปล่านะ buddy เราอะไรอย่างเงี้ยถ้าเห็นสิ่งนี้ โมคิดว่าทุกคนต้องแบบว่า เปิดสิ่งนี้ออกมาเชื่อได้เลยว่า มันเป็นคำเฉลยไปแล้วนะคะโอเค อะไรอะไรอะไรปิ๊งปิ๊งปิ๊งมันก็คือใครพอจะเดาได้แล้วเอ่ยดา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  นี่ไง เฮ้ยแบบ มันเป็นคำเฉลยแล้วปะ มันเป็นคำเฉลยแล้วปะว่าอยู่เป็นใคร นั่นก็คือ ทีเคนั่นเองนะคะเป็นนางเคยส่งมาให้ใช้ประมาณครั้งหนึ่งนะแล้วก็แบบว่าหายไป ไปรษณีย์ประเทศอิตาลีนะคะเดี๋ยววันไหนว่างๆนะอยู่แบบ จะมาแต่งหน้าเมาท์มอยเรื่องไปรษณีย์ที่นี่คือแบบ <laughs> เรื่องมันเยอะนะคะโอเค ก็ได้ กระเป๋ามาน่ารักอ่ะโอ๊ย โอ๊ยได้สีแบบถูกใจด้วยนะคะนางเขียนมาว่าสิ่งนี้ส่งให้แล้วครั้งแต่ไปไม่ถึงมือเจ็บใจชิปนะคะ เราฟังความเห็นอยู่นะยะหวังว่าจะเป็นสิ่งสีที่ถูกใจเนอะแพ็กเกจถัดไปนะเป็นอันที่4แล้วนะอันใหญ่อันสุดท้าย <laughs> ถึงเต้นไหมล่ะ โอเค ถัดไปนะคะตั้งใจทำให้สุดฝีมือนะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในมันอะไร โม this thing made with heart by hands from me TK อีกแป๊บหนึ่งผมก็ยาวแล้วเนอะ อะไรอะไร อุ๊ยอุ๊ยไอ้เจ้าตัวนี้ไงคือ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะซับน้ำที่ผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่ไปแล้วก็มาเสียบไอ้ตรงเนี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเคยเห็นนางเอามา พูดอยู่ในวิดีโอว่าแบบว่าเฮ้ย มันดีงามนะคะก็แบบนี่ you thank you very much คือแบบว่าขอบใจนะแก เฮ้ยยังไม่ได้ใช้กรรไกรเลย อุตส่าห์เอามาโชว์ โอเคสิ่งสุดท้าย สิ่งสุดท้ายนะมันคืออะไร ขออ่านไม่แน่ใจว่าแกอาจจะเดาออกว่าฉันได้เป็นบัดดี้แก ดิ้นสารแหนไปบอกแกก่อนวันจับฉลากเรื่องของขวัญคือก่อนที่เขาจะจับฉลากกันได้โทรคุยกันกับคุณนาย TK นะคะว่าเฮ้ยแบบ แกฉัน นางก็แบบเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยนี่ฉันได้อะไรให้ buddy ฉันบ้างฉันว่าฉันอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบ <laughs> สุดท้ายนางก็ได้เป็น buddy อีฉันเองนะ เดี๋ยวขออ่านให้จบก่อนนะ อุ๊ยค่ะ ชุดนั้นนะขอบอกว่าเลิศจริงอะไรจริงแม่เจ้าอันนึงที่ฉันคัน <laughs> อยากลองมากคือโฟเรโอ <laughs> อยากรู้ว่ามันดีกว่า Clarisonic ไหมเพราะมันไม่ต้องเปลี่ยนหัวแปรงแกใช้แล้วได้ความเป็นยังไงบอกด้วยนะสิ่งของอย่างอื่นก็เป็นที่น่าพอใจของฉันหลายต่อหลายชิ้นหวังว่าแกคงจะชอบสุดท้ายดีใจที่ได้รู้จักและได้เป็น buddy แกปีนี้ดีใจมาก love สุดพลัง TK นะคะก็ เธอฉันจะบอกว่า คือก่อนที่จะเปิด <laughs> ขอพูดความในใจนะคะคือ TK เป็นคนแรกๆที่โมเริ่ม subscribe นะคะเป็นยูทูบเบอร์คนไทยที่โม subscribe เนาะ รุ่นแรกๆเดียวกับคุณโชอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็แบบว่า นางก็เป็นคนที่น่ารักนะคะคือให้คำปรึกษาเรื่องการทำวิดีโอตั้งแต่โมเริ่มทำวิดีโอแรกๆเลยด้วยซ้ำนะแล้วก็แบบว่า ไปไปมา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 ไปไปได้คุยกันเหมือนกับแบบเฮ้ยมันมีอะไรที่เหมือนกันเกิดในปีเดียวกันรุ่นราวคราวเดียวกันอายุเท่ากันมันก็เลยรู้สึกว่าเวลาคุยอะไรแล้วเนี่ยมันเก็ตเข้าใจใช่ไหมคะคือแบบว่ามันเหมือนกับแบบคุยกับเพื่อนอะคุยกับเพื่อนรุ่นเดียวกันอะมันก็เลยแบบคือรู้สึกดีนะคะ TK เป็นคนที่มีน้ำใจ TK เป็นคนที่จริงใจ TK เป็นคนที่เรารู้สึกว่า รู้สึกว่าเราโชคดีที่ได้รู้จักผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นผู้หญิงเก่งมากเป็นแม่ของลูกที่มีความถึก อดทนและขยันคือ เป็นไอดอลของอีฉันเองนะ ตายละ ก็ฉันก็ดีใจนะจ๊ะที่เธอได้เป็น buddy ฉันคือแบบว่า love you มากนะคะ <laughs> ลืมเลยเริ่มแกะเลยละกันนะคะคือแบบว่าจะไม่ปานีปาใสเช่นเคยนะ ตึ้ง ปะดะดะ ยู เฮ้ยก็แบบ กล่องใหญ่โตมโหฬารมากเป็นSephora Favorite Trending Beauties Most Covet นี่นะคะเตเด้อเตเด้ออลังอลังอยู่อลังมากนะได้อะไรมาเจ้าตัวนี้นะแกะมาดูทีละอันเลยแล้วกันดึง เบก้า เบก้าได้อะไรมาเดี๋ยวหาที่เปิดดึง โอ้ ตัวนี้เป็น Shimmering Skin Perfector แต่ดึงสีอะไร Moonstone Moonstone ตัวนี้นะคะ คือแบบตายแล้ว เป็นเบก้าตัวแรกที่จะได้ลองนะคะ เพราะว่าไม่เคยใช้เบก้าเหมือนกันเนาะ เป็นแป้งของ Laura Mercier นะคะ ก็นะตัวที่โด่งดังนั่นเองนะคะ มากับ Puff ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะอู้ เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ คือที่ล้างหน้านั่นแหละ แต่ว่าไม่เคยใช้นะคะ เอาเป็นว่าจะใช้เนี่ยแหละ เย็นนี้เลย แล้วจะมาบอกเล่า 90 ให้ฟัง หรืออาจจะทำเป็น first impression อะไรก็ตามนะคะ Beauty Blender ทำไมเป็นสีนี้ สีประหลาดนะคะ เป็นสี เดี๋ยวขอดู เป็นสีนูดนะคะ เขาจะออกเป็นสี nude nude แบบนูดอะเหมือนสีรองพื้นนะคะ next ก็เป็น Glam Glow นะ ตัวนี้นะคะ เป็น mask น่าจะเป็นSuper Matte Clearing Treatment นะคะ อ่ะ next Benefit Ka-Brow มันคืออะไร ก็น่าจะเป็นที่เขียนคิ้วนะ เออ เราก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ เป็นแบบว่าจิ้มจิ้มลงไปเนาะ ยังไงก็จะมาใช้ให้ดูนะคะ โอเค next ก็จะเป็น ตะดาตะดา ไอ ลิปสติกนะคะของ Urban Decay นะ สีที่ได้มาคือสี 714 ชื่อสีว่า 714หรอ เป็น Mega Matte นะคะ ปึ้ง เป็นสีนี้อ่ะ ขึ้นมาสิคะ เป็นสีนี้นะ เป็นเหมือนสีถ้าเทียบกับปากโมตอนนี้นะ มันจะรู้สึกว่ามันเหมือนอมแดง แดงที่มีโทนที่เห็นตรงนี้แต่ว่าในแสงมันเหมือนแดงอมส้มนะ แต่ที่เห็นตรงนี้มันเป็นแดงแบบ เขาเรียกแดงอะไรอะ swatch เลยแล้วกัน เป็น blue tone นะคะ เป็นมี undertone สีฟ้านะ โอเค next เจ้าตัวนี้เป็น Bubbly Enhance Click คืออะไรอะ โอ้ เป็นไฮไลท์แบบ นะ คิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์แบบแท่งนะคะ แบบครีมนั่นเองนะโอ้ยน่ารักกิ๊บเก๋คือแบบของเล่นเยอะมากก็แบบ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ เป็นอะไรที่ คือSephora ที่นี่เขาไม่ได้มีของเล่นอะไรเยอะแยะแบบนี้นะคะ พอได้มาอะไรแบบนี้ก็แบบอยู่ ฉันแบบ <laughs> ตัวนี้เป็น NARS น่าจะเป็นคัสตาร์ด of course นะคะ เป็นน่ารักอะ่ะ คือเป็น คอนซีลเลอร์นะคะที่โด่งดังนั่นเองนะ เป็นบามาแบบตัวเล็กนะคะอุ้ยจะบอกว่า อันเก่าของเราหมดพอดีนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง มี empty video แน่นอนเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าขยะล้นแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็น Tarte เป็นอะไรอะ boosting mist อ๋อ เป็นน้ำแบบ mist spray mist นะคะ ฉีดเลยไหม ฉีดเลยไหม เดี๋ยวก่อนละกัน <laughs> อยากเก็บไว้ทำแบบว่า first impression หรืออะไรประมาณนั้นนะ โอเค ถัดไปขออภัยนะคะ คืออาจจะมีแบบสูดขี้มูกบ้างอะไรบ้าง เพราะช่วงนี้โมเป็นหวัดนะ เล่นงานมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะ อันนี้คือ Shadow Stick Black Viper ของ Estee Edit เหรอ ก็คือ Estee Lauder นั่นเองนะ ตึง มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็น <laughs> ก็ยังพูดอยู่ เป็น อายแชโดว์แบบแท่งนะคะ หุ้ยสีแบบโอ้โอยู สีแบบอมเขียวๆ ประมาณนี้นะคะ คือแบบเนื้อนิ่มมากมาก มากมาก โอเค อันสิ่งสุดท้ายนะ ก็จะเป็น Kat Von D Color Tattoo นะคะ น่าจะเป็นสีดำนั่นเอง Trooper นะ คือยู เป็นสิ่งที่แบบว่าอยากลองมาเนิ่นนาน แต่ว่ายังหาโอกาสลองไม่ได้นะคะ เราจะได้เจอกันนะ โอเค ก็หมดลงแล้วนะคะ คือ ยู ขอบคุณ มากๆนะคะ ขอบคุณ TK มาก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 ๆนะคะสำหรับสิ่งที่ให้มาสำหรับความเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องยิ้มที่ทำกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นมานะคะ ขอบคุณสาวๆอีกทั้ง 9 คนรวมโมเป็น 10 นะ ทั้ง 9 คนนะคะ ที่ร่วมเล่นกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ร่วมสนุกร่วมลุ้นกันไปด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามกันจนมาถึงวันนี้นะคะ เอาละค่ะ งั้นโมก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกๆคนจะมีความสุขกับการได้เปิดของขวัญไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้โมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย